Hello everyone สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好。 おはよう。 睇特別呢。 มากินข้าวพี่น้อง 食飯咧，食飯，食晏晝，食晏晝。今日好多餸啊！今日有三樣餸啊，三樣餸一個菜。 วันนี้กินกับข้าวสามอย่างจ้ะพี่น้อง กินคนเดียวกับข้าวสามอย่าง มีแต่กับข้าวเหลือทั้งนั้นแหละ กินแต่กับข้าวเหลือทั้งนั้นแหละ แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อกับมะละกอเมื่อวานนี้ แล้วอันนั้นก็กุนเชียงทอด แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้ากับถั่วพูจ้ะ โอ้ย มาเด้อ มากินข้าว หิวข้าวแฮงแฮง กินข้าวจ้ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า Come to join with me, everybody. It's my lunch time. Today I have Isan food. ยายสักริวขวดชอย แซ่บ ถั่วพูอ่อนดีจังเลยเนี่ย แซ่บแซ่บถั่วพู ไปร้านไทยไปได้จากร้านไทยมาเมื่อวาน เมื่อวานซืนไปร้านไทยมา อร่อยมาก ทีแรกกะว่าจะทำยำถั่วพู ทีแรกฉันก็กะว่าจะทำยำถั่วพูไง ทีนี้เครื่องไม่ครบ ขาดกากมะพร้าว ไปหากากมะพร้าวไม่มี ก็เลยไม่ได้ทำ เอามากินกับน้ำพริกซะเลย ทีแรกกะว่าจะทำยำถั่วพูให้ดูนะ สูตรโบราณโบราณ ขาดกากมะพร้าว ต้องใส่กากมะพร้าวด้วย กับข้าวแซ่บ มีแต่กับข้าวแซ่บๆ มีแต่อร่อยอร่อยจ้า อร่อยแบบอีสานบ้านเฮาเด้อ อร่อยแซ่บแบบอีสานจ้า อร่อยแบบบ้านนอกบ้านนอกนะ 普通餸嘅咋，普通餸就係咧好食嘅，細到大都食呢啲噶啦。泰國人咧，每一個屋企都係食最多都係食三種嗰啲菜，泰國菜啦、寮國菜啦，同埋潮州菜。嗱，基本咧就三樣咧就食噶啦啊！每一日咧食都係食呢三樣噶啦，三個寮國菜啦、泰國菜同埋潮州菜。南邊菜咧好少食嘅，南邊菜重咖喱味嘅。南邊菜咧，泰國啊南邊嗰度咧，布吉嗰度咧，即係南邊啦嚇，食嘢咧就重咖喱嘅。因為咧佢住近馬來西亞，所以咧南邊人咧食咖喱，同埋北邊嗰啲人咧，北上啊，泰國北上都係食嘢都唔同啲㗎。寮國人咧同埋北邊人咧嗰啲咧就係食糯米飯㗎。พูดกวางตุ้งให้คนกวางตุ้งเขาเข้าใจ ให้คนฮ่องกงเขาดูอยู่ให้เขาเข้าใจว่า ทั่วไปเนี่ยที่บ้านน่ะ จะกินกับข้าว กินกับข้าวแล้วก็จะมีอาหารอีสาน อาหารไทย แล้วก็จะมีอาหารแต้จิ๋ว อาหารจีนน่ะ ที่บ้านก็จะกินพวกพะลงพะโล้ พวกเป็ดพะโล้อะไรพวกนี้น่ะ ที่บ้านฉันก็กินแบบนี้อะนะ กินกับข้าวก็จะมีอาหารไทยกับพวกกะทิพวกแกงอะไรพวกเนี้ย ที่บ้านฉันกินประจำเนี่ยก็จะมีอาหารไทย อาหารอีสาน แล้วก็มีอาหารพวกแต้จิ๋วอะไรพวกเนี้ย บ้านฉันกินแบบเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอีสานเด้อ พูดให้เขาฟังนะ พูดให้ไอ้คนฮ่องกงก็เข้าใจ จะเรากินกันทั่วไปอ่ะ อาหารสามอย่าง อย่างทุกบ้านเขาจะกินก็จะกินอาหารสามอย่างพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ประจำกินประจำอะกินบ่อยๆอ่ะ พวกอาหารเหนืออาหารใต้อะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้กินใช่ไหมล่ะ ที่บ้านฉันไม่ค่อยได้กินไง แซ่บ อร่อยจ้าอร่อย โอเมโอเม ฉันกินอาหารธรรมดาแต่ว่ามันอร่อย อาหารก็ส่วนมากก็จะทำเองนี่แหละ อยากกินอะไรก็ทำกินพี่น้อง <coughs> กะว่าจะกินถั่วพูให้หมดเพราะว่าซื้อมา2 วัน มันเริ่มจะไม่ค่อยจะดีละ ต้องรีบกินให้หมดนะวันนี้นะ โอ้ย แซ่บน้ำพริก แกงก็แซ่บ <coughs> กินกับข้าวเหลือกับข้าวเก่านะ กับข้าวในตู้เย็นเอามาอุ่นเข้า <coughs> โอ้ย แซ่บ จะกินถั่วพูให้หมดไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวถั่วพูมันจะเสีย <coughs> มาเลยจ้า กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้าตาใส่ฟานตาก็ กินเข่าผุเดียวกะแซ่บจ้า <laughs> 一個人食飯都食得好味。กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวนั่นละ กินถั่วพูหมดแล้ว โอเค มา เอาออกไปก่อน กินหมดแล้วก็เอาออกไปก่อน วันนี้ไม่มีแดดเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยดี จะไม่ค่อยหนาวนะวันนี้นะ วันนี้ 19 องศาจ้ะ 今日19度啦，好熱啊！我而家坐緊都出晒汗。ฉันน่ะร้อน ฉันไม่หนาว เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนี่ย กินแค่นี้ก่อนจ้ะประเดี๋ยวสัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบนึง กินข้าววันละสองมื้อบางทีก็กินมื้อเดียวจ้ะถ้ากินว่าถ้ากินเยอะนะถ้ากินหมดเลยอะนะ อย่างพวกขนมจีนน่ะถ้าฉันทำขนมจีนฉันจะกินเยอะ ฉันกินมื้อเดียวฉันกินเป็นกิโลเลยทีนี้ฉันก็อยู่ละ ไม่ต้องไปกินหลายมื้อกินมื้อนึงเอาให้มันสะใจไปเลย กินให้มันอิ่มๆเข้า อย่างข้าวนี่ก็จะกิน อย่างข้าวเนี่ยก็จะหุงน้อยหน่อยจะกินน้อยหน่อย ประเดี๋ยวสัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบนึงกินนิดๆหน่อยๆจ้ะเพราะว่างดอาหารเย็นเพราะว่าลดความอ้วนอยู่ตอนนี้ไม่รู้อ้วนขึ้นหรือผอมลงนะ <laughs> แต่รู้สึกมันเบาตัวลงไปหน่อยนึง รู้สึกว่าช่วงไหล่ช่วงรักแร้เนี่ยมันจะเบาลงไปหน่อยนึง มันไม่ค่อยเกะกะเท่าไหร่นะ หรือว่ามันจะลดหรือมันจะเพิ่มเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้ชั่งแต่ว่าดูก็ ดูหน้าดูตาก็ยังก็เหมือนเดิมนะเหมือนก็ยังเหมือนก็ไม่ลดเลย เหมือนก็ไม่ลดอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง เอาไม่ได้ออกกำลังกายมาครึ่งปีแล้วนะ ปกติแล้วจะไปวิ่ง เนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายมาครึ่งปีแล้วอ้วนขึ้นเนี่ย แล้วอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ ทำยังไงจะลดได้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บอกว่ามีกาแฟกินแล้วถ่ายดี กินแล้วถ่ายกินแล้วลดน้ำหนักน้ำหนักเอาลดเห็นในเฟซนะที่เห็นเขาโฆษณาเห็นเขากินก็ว่าเจ้าของทำอะไรเงี้ย เขาเป็นเจ้าของไงเขาทำเฟซไงฉันก็ดูนะใครต่อใครที่เขาทำเฟซน่ะ แล้วก็ดูก็ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะหรือว่าเขาอดอาหารเอง หรือว่ามันจะผอมจริงๆฉันก็นึกอยากจะลองกันนะแต่ที่นี่มันหาซื้อไม่ได้จ้าแต่ว่าฉันจะสั่งฉันก็ทำไม่เป็นอีกนั่นแหละ มันเพราะว่าที่นี่นะถ้าเกิดว่าสั่งไอ้พวกไอ้ของอะไรพวกนี้มันก็เข้ายากเหมือนกันจ้ะ ฮ่องกงเนี่ยจะสั่งของจากเมืองไทยนะเข้ายากมันตรวจเยอะ มันตรวจเยอะมันถามเยอะ เอาเข้ามาไม่ง่ายๆหรอกมันตรวจมันถามเพราะยาถ้าเกิดมีพวกยาพวกอะไรพวกเนี้ย ยิ่งแล้วใหญ่เนี่ยตรวจสอบเยอะแล้วก็ถามนู่นถามนี่พวกยาพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะพวกยาเนี่ยเพราะว่าเขามันไม่มีใบอนุญาตไง เขาห้ามเอาเข้าจากพวกยาพวกเนี้ย เพราะมันจะผิดกฎหมายไงทีนี้ก็เอาฉันก็สั่งไม่เป็นอีกแหละฉันจะไม่รู้จะสั่งยังไง สั่งก็สั่งไม่เป็นอีกแหละ <laughs> ฉันเพราะว่าฉันไม่มีธนาคารที่เมืองไทยนะที่ธนาคารที่เมืองไทยฉันไม่มีไงฉันไม่มีฉันจะโอนเงินจะโอนอะไรเงี้ยฉันโอนไม่นั่นไงแต่ว่าอยู่ต่างประเทศฉันก็โอนให้ได้อยู่แต่ว่าฉันต้องไปอีกที่หนึ่ง เออ มันไปอีกที่หนึ่ง ไปโอนอีกที่หนึ่ง แต่ว่ามันแบบว่าเราสั่งปุ๊บเนี่ย เราใช้โทรศัพท์เนี่ยโอนเงินไปเลยใช่ไหมล่ะ เราแบบว่าเราจองของอะไรพวกนี้ เราสั่งของใช่ไหมล่ะ แล้วก็โอนเงินไปเลยอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้อย่างนี้อย่างฉันน่ะ ต้องไปอีกที่หนึ่งไปโอนเงินน่ะ เนี่ยนั่งรถไปครึ่งชั่วโมงอะ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีนะ ถ้าเกิดข้างๆ บ้าน ตรงใกล้ๆ เนี่ยที่นั่งรถครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดร้านเขาไม่เปิด ฉันต้องไปฝั่งฮ่องกงอะ ฉันต้องไปฝั่งฮ่องกงอะ ไปโอนเงินที่ฝั่งฮ่องกง ธนาคารกรุงเทพอะ ธนาคารกรุงเทพที่ฮ่องกงอะนะ มานั่งรถเป็นชั่วโมง เออ นั่งรถประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งได้แหละ ประมาณชั่วโมงครึ่งอะ เออ ทีนี้มันก็ลำบากนะ พูดถึงฉันเห็นในเขาโฆษณากันนะ เขากินกาฟงกาแฟ เขากินโกโก้ แล้วเขากินแล้วเขาลดน้ำหนักเขาลดเนี่ย ฉันก็นึกจะอยากเหมือนกัน เออ ฉันก็นึกอยากจะกิน เออ <laughs> ทีนี้ว่ามาสั่งมาฮ่องกงนะ มันสั่งยาก ไม่ใช่อะไร เราก็ตรวจสอบ เออ เขาตรวจสอบแล้วมันเป็นอะไร ถ้าว่าเป็นเขียนมาว่าส่งเป็นกาแฟเป็นโกโก้อะไรพวกนี้ คิดว่าไม่มีปัญหานะ คิดว่านะ ถ้าเขียนว่าเป็นยาลดน้ำหนักอะไรพวกเนี้ย อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าเขียนพวกว่าส่งมาเป็นกาแฟเป็นโกโก้อะไรพวกเนี้ย พวกเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย พวกกาฟงกาแฟ พวกโกโก้อะไร พวกอะไรช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ย อย่างนั้นไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่าเขียนมาบอกว่ายาลดน้ำหนัก เออ อย่างนั้นเสร็จแน่ เขาไม่ให้เข้านะ เออ จ้า วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวก่อน วันนี้ใครวันเกิดใครอ่ะ โอ้ มีคนเกิด วันนี้ต้องมีคนเกิดแน่ๆ ต้องมีแน่นอนจ้ะ ทุกวันก็มีคนเกิดนะคะ สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้า 邊個今日生日，祝你生日快樂啦吓！ 身體健康啦，好開心心啦大家。好啦，再見啦，拜啦，จ้า 拜拜จ้า。